โรงเรียนไกรภักดีวิทยาคม ตั้งชื่อตามนามเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดศรีสะเกษ คือ พระยาไกรภักดีศรีนครลำดวน ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของชาวจังหวัดศรีสะเกษ โรงเรียนไกรภักดีวิทยาคม ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2523 โดยเริ่มเปิดทำการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2523 ณ อาคารเรียนของโรงเรียนบ้านหนองตะมะ ต่อมาในภาคเรียนที่ 2 ของปีเดียวกัน โรงเรียนได้สร้างอาคารเรียนชั่วคราวหลังแรกขึ้น และดำเนินการจัดการเรียนการสอนในพื้นที่ของโรงเรียนนับแต่นั้นเป็นต้นมา จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ สู่สถานศึกษาที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ โรงเรียนไกรภักดีวิทยาคมยังคงมุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างเยาวชนที่มีคุณภาพสู่สังคม โดยการบริหารงานอย่างสร้างสรรค์ มีการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนรอบด้าน ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความมุ่งมั่นในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้วยความรักและเมตตา พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาด้วยศาสตร์พระราชา สะท้อนความก้าวหน้าอย่างยั่งยืน และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 เกิดความศรัทธาต่อสถาบันที่มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาผู้เรียนสู่มาตรฐานสากล มีความรู้คู่คุณธรรม โรงเรียนไกรภักดีวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 278 คน เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 27 คน ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิง ปัจโชโต ปัญญาคือแสงสว่างในโลก คำขวัญ เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม เอกลักษณ์ สร้างโอกาสทางการศึกษา พัฒนาสู่อาชีพ อัตลักษณ์ มีทักษะชีวิต วิสัยทัศน์โรงเรียน ภายในปี 2570 โรงเรียนไกรภักดีวิทยาคม เป็นโรงเรียนคุณภาพชั้นนำ สร้างโอกาส สร้างคนดี มีความสุข บนวิถีความพอเพียงอย่างยั่งยืน เป็นเป้าหมายที่ชาวไกรภักดีวิทยาคมจะร่วมใจกันขับเคลื่อนตามทิศทางการศึกษา ด้วยค่านิยมการทำงาน คือ มีความรู้คู่คุณธรรม นำหลักธรรมาภิบาลทำงานอย่างมืออาชีพ โดยการนำของนายเทพประธานศรีแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนไกรภักดีวิทยาคม นางสาวศิลินทราทิพย์สดมพฤกษ์รองผู้อำนวยการโรงเรียนไกรภักดีวิทยาคม ซึ่งโครงสร้างการบริหารงานแบ่งเป็น 4 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานทั่วไป และกลุ่มบริหารงานงบประมาณและแผนงาน โรงเรียนไกรภักดีวิทยาคม ส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนมีความก้าวหน้าทางการเรียน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างต่อเนื่อง และมีกระบวนการพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย ยืดหยุ่นตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน สอดคล้องกับบริบทและอัตลักษณ์ของโรงเรียน ส่งผลให้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ระดับภูมิภาค ระดับชาติ และระดับนานาชาติ เป็นไปตามนโยบายของสถานศึกษา นำไปสู่การพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ตอบสนองนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่ว่า เรียนดี มีความสุข